ใช่ครับเอ <es> ้แต่ตอนนั้นแบบคนก็เหมือนแบบเขาจะปิดไปเยอะอยู่เหมือยกันใช่ไหมครับก็ครับครับลืมไปแล้วนานแล้วแต่งแต่งนานครับเหมือนเหมือนคนใส่วิกทั่วไปครับก็ก็ถแต่ว่าเป็นคือที่ผมที่ผมพูดถึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยไม่เคยอยากบวดเลยครับแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าวัดไม่ค่อยทาบุญไม่ค่อยเข้าวัดเพราะว่าผมรู้เขาสึกว่ามันไม่เห็นแล้วเราเราก็รู้สึกว่าเราไปทําในสิ่งที่เราสบายใจดีกว่าผมก็เลยไม่ค่อยไหว้พระไม่ค่อยเข้าวัดไม่ค่อยอะไรแต่วันนั้นะพอพอผมเข้าใจว่าเออเฮ้ยพอเราได้ทําอะไรแบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่รู้ว่ามันอยากบวชขึ้นมาจริงๆริงอะไรเงี้ยดังนั้นผมก็ไปคุยเคลียร์เรื่องกับผู้จัดการว่าเออ เราอยากบวชแล้วอะเราเราอยากเคลียร์เคลียร์งานเคลียร์อะไรแต่มันมันติดไปหมดอะพอพอเราจะไปบวชแล้วมันก็ติดนู่นติดนี่ไปหมดก็อย่างเงี้ยครประมาณในเรื่องประมาณนี้มีฮะก็แต่ว่าผมติดงานเรื่องที่ถ่ายปัจจุบันอยู่ครับก็จะบวชก่อนที่จะถ่ายก็ผมจะยาวไม่ทันหรือว่าถ่ายจบ แล้วผมจะยังอยากบวชอยู่ไหมผมก็รู้สึกว่าแบบมันก็หายไปแล้วอะไฟมันเหมือนมีไฟแบบการที่เราจะทําอะไรอย่างหนึ่งแล้วพอมันห่างไปเรื่อยๆรืมันก็แบบมันก็ลืมความความอยากมันไม่เท่าตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นตอนนี้ผมรู้สึกยังม่ลืมเลยค่ะเนี่ยลืมแล้วเนี่ยจะไม่พูดได้ลืมแล้วเนี่ยเพราะตอนนั้นคือมัน่พอพอเรามีเรารู้สึกว่าเราเรามานั่งคิดว่าความสบายของเราอะ่ะ เฮ้ยมันสบายมากเลยว่าเราไปอยู่ในนั uh. ้นเราไม่ต้องคิดอะไรไม่มีไม่มีภาระหนี้สินไม่ไม่มีเรื่องที่จะต้องมาวุ่นวายรายเดือนจ่ายนู่นจ่ายนี่มันสงบอะไรอย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยมันสบายจังเลยอ๋อลูล้าทำไมคนถึงบวดกันเพราะว่าแล้วก็มันก็สบายใจอ่ะแต่พอมากลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงชีวิตคนเรามันต้องทําอะไรเยอะมันมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบ มันก็ทําให้เรื่องไม่ต้องคิดเยอะมันปฏิบัติางดูมีอันนี้คือมีเคยอยู่ในความคิดเราไหมไม่ไม่ไม่เคยเลยผมไม่ไม่ไม่เชื่อเท่าไหร่ผมผมเชื่อเชื่อในสิ่งที่ทํามากกว่าแต่แบบนั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ยผมไม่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 เก็ตเท่าไหร่ไม่เข้าใจเท่าไหร่ถ้ามีโอกาสได้บวชจริพี่ว่าอยากจะบวชนานสักแค่ไหนเนี่ยมี มีคนเคยบอกว่าถ้าผมเข้าใจแล้วว่ามันอาจจะแบบไม่สึกก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเออมันก็สบายอะ่ะถ้าถ้าเอาแบบคนแบบไม่รู้เรื่องในธรรมะจริงๆอะผมว่าการที่เราอยู่ทุกวันนี้มันก็เราเราเอามาแบกเองสุดท้ายแล้วเราก็วุ่นวายกับชีวิตเราเองเรามีค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยเราต้องการเองทั้งหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันวุ่นวายเพราะสิ่งที่เราอยากนี่แหละมัาเป็นหนี้เป็นสินเพราะสิ่งที่เราอยากนี่แหละแต่พอเฮ้ยพอไปพาเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันแบบมันเหมือนกับวางทุกอย่างไปหมดเลยอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายมากเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะมันแล้วแล้วมันรู้สึกว่าเออมันสบายใจอะไรตอนนั้นแสดงว่าเกิเรามีความทุกข์มีเจอเรื่องราวที่เราเจออยู่มันเลยทำให้เรามันสบ ไม่หรอกผมว่ารู้สึกว่าบรรยากาศตอนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าผมเคยบวชแล้วแล้วมันก,ก็ก็รู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นทางทางหนึ่งที่ทําให้คนได้อะไรอะ่ะพักพักพักสมองไม่ต้องคิดเรื่องกับชีวิตที่มันต้องเป็นแบบวัฏจักรอะ่ะเพราะเรา เราต้องกินต้องใช้ต้องทำงานเพื่ออะไรเพื่อ,เพ,อเพื่อสิ่งนู้นเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ยทุกทุกอย่างแล้วแต่พอแต่พอไปไปทางน้นแล้วผมรู้สึกว่ามันมันหยุดทุกอย่างเลยมันก็พักผ่อนอนญาตมันเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่ตอนนั้นด้วยหรือเปล่าคะมันทำให้เราแบบเ้าถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับก็ผมแค่รู้สึกว่า ลองลองคิดดูหลังจากนั่งใส่วิกมาหลายชั่วโมงแล้วก็ไปนั่งใส่ผ้าเหลืองดูมานั่งคิดว่าทาไมคนถึงบวดเพราะอะไรก็ระะไรอ๋อเพราะมันสบายเพราะมันพักทุกอย่างมันวางสิ่งที่เราเอามาเองก็คือเราถือเองนะถ้าผมเคยเห็นคําสอนของของในวัดนะครับเขียนสอนคนว่า ถือก็หนักวางก็เบาเออมันก็จริงเรเราว่ามาถือเองไงวางลงก็เบาแค่นั้นเองที่อาถรนะวันนี้ก็คือทุกอย่างม่พ้อยหมดแล้วที่เคยุ่งกัรายการใช่ครับก็ทุกอย่างวัาตอนนี้ครับก็ก็แยกกันอยู่นี่สิ่งที่อยากถามใช่ไหมไม่เห็นมีเรื่องมงกุฎกรมเลยก็ที่ไโอเคก็ไม่เป็นไรครับก็ก็ชัดเจนครับก็คือตอนนี้เราก็ มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือเป็นพ่อและแม่ครับช่วยก็หาวิธีการตกลงโดยการไกลเกี่ยในแบบสารปิดนะครับก็ก็ช่วยกันดูแลเขาให้ดูเขาก็เขาก็มุ่งประเด็นไปที่ไปที่เด็กครับก็่ายพ่อแม่เนี่ยจะเป็นไงเขาไม่ได้มองเป็นประเด็นหลักแต่ประเด็นหลักก็คืออยากให้เด็กเนี่ยมีประโยชน์ที่สุดได้ความสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ เด็กต้องมีทั้งพ่อและแม่ช่วยกันดูแลเราก็จะมีการแบ่งวันกันดูแลครับชัดเจนนะครับแล้วก็นี่ครับก็ดูแลให้ดีที่สุดไม่ใช่ครับก็แบ่งกันครับใช่ครับชัดเจนครับมีกําหนดในข้อกฎหมายครับขอบอกได้ไหมคะว่าแบบอยู่กับพี่ออยกี่วันหรือยังอ๋อไม่ต้องลงดีเทลเดียวแต่อย่างในเรื่องแบบความรู้สึกของ ก็มันแน่นอนนะมันมีอยู่แล้วครับพอมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็หรือเราเรียกว่ามันเป็นอุบัติเหตุในชีวิตเราครับก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากให้เกิดเราเราอยากทําให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็แต่วันหนึ่งมันมันเกิดขึ้นแล้วอะ่ะเราไม่ต้องคิดแล้วว่าว่ามันเกิดทําไมหรืออ,อยังไงเราคิดดีกว่าว่าเออทําไงต่อไปให้ดีครับ เขาผมเชื่อว่าเขามีในใจแต่เขาพูดไม่ถูกมันมันซับซ้อนเกินไปสําหรับเด็ก8ปดขวบเด็กแปดขวบบางคนอาจจะรู้เรื่องแล้วนะครับแต่ว่ายังรู้ผมเขาก็คงรู้สึกข้างในแหละว่าเขาเป็นอะไรเนี่ยครับแต่เขาเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่เป็นเขาก็ต้องเงีเยมันผมนั้นเป็นไงของพี่ออยครับความรู้สึกเป็นไง้างมูฮัร์ตอนน้มันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับแล้ววันนี้แล้วก็ ไม่นด้มองแล้วครับก็ผมผมมองไปที่ที่ว่าเราจะทำยังไงต่อไปให้ให้มันดีครับก็ยังไม่ได้มองเรื่องนี้คไม่ได้มองครับตอนนี้ก็ก็ดูดูดูสถานการณ์นะครับแล้วก็ดำรงชีวิตต่อไปแล้วก็ช่วยกันดูแลเด็กมากกว่าส่วนเรื่องความรักเนี่ยผมเลิกมองไปสักพักแล้วครับ